เวลา15.27นาฬิกา27นาทีวันนี้ประบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังโรงแรมบิยอนรีสอร์ทกะตะอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตในการพระราชทานรางวัลการแข่งขันเรือใบานานาชาติชิงถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คัพริกาต้าครั้งที่35ประจำปี2566 ซึ่งสโมสรเรือใบราชวรุณในพระบรมราชูปถัมภ์กองทัพเรือสมาคมแข่งขันกีฬาเรือใบแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และจังหวัดภูเก็ตร่วมกันจัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกถึงพระอัริยภาพและพระมหากรุณาธิคุณด้านการทรงเรือใบของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถพอพิทเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่ทรงสืบสาน ทางด้านกีฬาเรือใบให้นักกีฬาเรือใบไทยเป็นที่ยอมรับทั้งในระดับชาติและระดับนานานชาติส่งส่งเสริมสร้างแรงบันดาลใจให้แก่นักกีฬาเรือใบรุ่นใหม่โดยเฉพาะเยาวชนให้ได้ฝึกทักษะและพัฒนาต่อยอดการเล่นเรือใบสู่ระดับสากลในการนี้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขันและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานโดยในปีนี้แบ่งการแข่งขันออกเป็นเรือใบใหญ่7ประเภทและเรือใบเล็ก4ประเ เมีนักกีฬาจากกว่า10ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันเช่นญี่ปุ่นอังกฤษและฝรั่งเศส การแข่งขันเรือใบานานาชาติชิงท้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์คาบหรือกตาจัดการแข่งขันมาตั้งแต่ปี2530ในโอกาสมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมานาถบพิรทรงเจริญพระชนมพรรษา60พรรษาซึ่งจัดงานในช่วงต้นเดือนธันวาคมของทุกปีมาโดยตลอดโดยปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่2-9ธันวาคม2566โดยเป็นช่วงการแข่งขัน5วันวันนี้เป็นรอบ ชอบชิงชนะเลิศ ในช่วงเช้าของวันนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงเข้าร่วมการแข่งขันในทีมเรือบายรุ่น IRC Zero โดยทรงลงแข่งขันในทีมวายุหมายเลขเรือ THA 72นหาดกาตะโดยมีสมาชิกในทีมจำนวน14คนในจำนวนนี้มีอดีตนักกีฬาเรือบายทีมชาติไทยเข้าร่วมด้วยโดยทรงทาหน้าที่ต่างๆระหว่างการแข่งขันเรือใบเช่นการชักใบเรือ การปรับใบเรือโดยทรงมีทักษะในการบังคับหางเสือเพื่อให้เรือแล่นไปในทิศทางที่ต้องการใช้เวลาในการแข่งขันประมาณ2ชั่วโมง50นาทีการแข่งขันเรือใบรุ่น IRC Zero เป็นรายการแข่งขันเรือใบระดับโลกที่ใหญ่ที่สุดของเรือยอชท้องเดียวที่มีขนาดใหญ่และมีความเร็วที่สุดได้รับความนิยมทั้งในยุโรปอเมริกาและเอเชียซึ่งประเทศไทยมีการแข่งขันในรุ่นนี้เฉพาะในการแข่งขันเรือใบนานาชาติ ทิ่งถ้วยพระราชทานภูเก็ตคิงส์ค u p เรีกัตตาโดยในปีนี้มีเรือเข้าแข่งขันจำนวนสีลำจากสามประเทศได้แก่ไทยออสเตรเลียและอเมริกา ภูเก็ตคิงส์คาบุริกาตาถือเป็นงานแข่งขันเรือใบนานาชาติที่สำคัญของภูมิภาคเอเชียทั้งยังรับกับแผนพัฒนาจังหวัดภูเก็ต et, ปี2566ถึง2570เพื่อพัฒนามารีน่าฮับให้ภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวทางทะเลระดับโลกพัฒนาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกลุ่มรายได้ดีซึ่งเป็นหนึ่งในสิอุตสาหกรรมเป้าหมายขับเคลื่อนเศรษฐกิจเพื่ออนาคต ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวมากที่สุดจากกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันซึ่งรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นอันดับหนึ่งของประเทศจากการจัดก,การแข่งขันได้รับผลสำเร็จตามที่คาดหวังมีเงินสะพัดกว่า200ล้านบาทตลอดสัปดาห์ของการจัดการแข่งขันจังหวัดภูเก็ตได้เป็นที่รู้จักในหมู่ของนักกีฬาและนักเดินทางมากยิ่งขึ้นรวมถึงการตอบรับอย่างดีเยี่ยมจากนักกีฬายาวชนที่ต้องการฝึกฝนทักษะและพัฒนาการเล่นในสนามระดับสากล อาจจะเป็นอีกโอกาสสำคัญในการเฟ้นหานักกีฬาเยาวชนเพื่อเป็นตัวแทนทีมชาติไทยในการแข่งขันกีฬาเรือใบต่อไปสำหรับการแข่งขันในวันนี้ทีมเรือใบของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึในทั้งสองรอบการแข่งขัน